สวัสดีค่ะ สิ่งที่คุณต้องรู้ในตอนนี้คือเรื่องอะไรนะคะ และนี่คือสำรับโปรดของเราอีกหนึ่งสำรับเนาะเป็นสำรับที่เล็กกระทัดรัดแล้วก็การสลับดีมากๆนะคะ บอกเลยว่าสำรับเนี่ยคือเลิศที่สุดละ The Wheel of Fortune นะคะ Nine of Wands The Lover โอเคเลยนะคะ The Sun ค่ะ โอ้โห คุณมีความสุขอยู่ที่คุณนะหนึ่งดาบโอเคเลยค่ะ สัญญาณใหญ่ของคุณก่อนเนาะคุณกำลังพัฒนาชีวิตเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณให้ดีขึ้นนั่นเองค่ะ คุณอยู่บนเส้นทางแห่งความรักเนาะมีความสุข มีความโรแมนติก มีอารมณ์ความรักความรู้สึกที่เกิดขึ้นแน่นอนค่ะ คุณมีความสุขกับการใช้ชีวิตนะคะ กับ energy ของคุณในการสร้างสรรค์เรื่องราวชีวิตของคุณโดดเด่นในเรื่องของการรับผิดชอบนะคะ กับหน้าที่การงานของคุณเนาะพลังงานบวกของคุณเยอะมากเลย ถึงแม้ว่าเบื้องหลังของคุณอ่ะมันจะต้องเจอเรื่องอะไรมาบ้าง แต่คุณก็พร้อมสู้นะคะเหมือนคุณแบบใช้พลังงานดีๆ ในการขับเคลื่อนพลังงานของคุณเนาะ ปัญหาหรือสิ่งต่างๆนะคะ อยู่เบื้องหลังหมดเลยนะคะ สิ่งที่ขึ้นมาคือ ความสุขความรัก การเปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะ ด้วยพลังงานของคุณ เลิศนะคะ บอกเลยว่าเลิศนะ โอ้เด็กถือถ้วยนะคะ เป็นคนที่มีความฝันนะ เป็นเด็กที่ energy อ่ะเป็นเด็กที่รักในการเรียนรู้ชอบพิจารณากับเรื่องราวนะคะ พลังงานของคุณกำลังขับเคลื่อนโชคชะตาของคุณในตอนนี้น่ารักมากๆนะคะ The Hermit เนาะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแบบ เข้มงวดเข้มข้นนะคะ ในการเรียนได้ค่ะ เมื่อเรามีเป้าหมายหรือสิ่งที่เรามี passion นะ คุณจะอยู่ในกระบวนการของการเรียนรู้การศึกษาให้เกิดความรู้นะคะเนาะนำแสงสว่างนะคะนำปัญญาของคุณอะไปสู่ชีวิตของคุณนั่นเองเนาะกับ The Hermit นะ สามไม้เท้าค่ะ การพัฒนาชีวิตนะคะ กับเรื่องราวการงานนะคะ การดำเนินชีวิตของคุณในตอนนี้ คุณมีความสุขดีนะคะ แล้วคุณมีความรักนะคะกำลังพัฒนาเชื่อมโยงไปในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคุณได้นะคะเพราะคุณมีความรักนี่มีความสุขที่เกิดขึ้น เรียนรู้ทำความเข้าใจนะคะ อัศวินเหรียญโอ้โหมี energy มากๆเลยนะคะ เพื่อจะนำความสุขนะคะไปสู่ชีวิตของคุณในตอนนี้นะคะ แล้วก็มี energy ในการทำงานนะคะ ในการหาเงินมากๆด้วยนะ พลังงานดีจังเลยนะคะดูสิ Seven of Pentacles ค่ะแล้วคุณเป็นคนที่ขยันน่ะเป็นคนที่มีความมานะเป็นคนขยันนะคะแล้วก็กำลังสู้อยู่นะเชื่อเลยว่าคุณจะต้องประสบความสำเร็จนะคะนี่ไงการเปลี่ยนแปลงของคุณเลยเกิดขึ้นกับ The Wheel of Fortune นะคะด้วย energy ที่เป็นคุณนั่นเองนะคะ ด้วยเด็กที่แบบชอบพิจารณาชอบเรียนรู้ชอบทำความเข้าใจแล้วก็มีความสุขกับเรื่องราวที่โชคชะตานะคะได้มอบให้กับคุณนะคะการยอมรับการเรียนรู้การพัฒนานะคะคุณมีความรักที่ดีนะคะรักในพลังงานของคุณเนาะ คุณเป็นคนเข้มงวดอยู่นะในเรื่องของการเรียนรู้การพัฒนาชีวิตนะคะคุณมี energy มากๆเลยในเรื่องของการทำงานนะจ๊ะ ดูซิสัญญาณใต้สำรับอยากจะบอกอะไร5ถ้วยนะถึงแม้ว่าเวลานี้นะคะยังไม่แบบเขาเรียกว่าอะไรยังไม่ได้ถึงเป้าหมายของคุณซะทีเดียวนะคะ แต่เราเชื่อว่า energy ของคุณน่ะกำลังเรียนรู้กำลังทำความเข้าใจเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณนะคะคุณอยู่ขั้นถึงคุณอยู่ในกระบวนการถึงต้องคุณอยู่ในกระบวนการของความว่าเข้มแข็งนะคะเมื่อปัญหาใดเกิดขึ้นในตอนนี้คุณพร้อมที่จะเรียนรู้คุณพร้อมที่จะลุยแค่ไหนเนาะดูซิต่อมาอยากจะบอกอะไรกับคุณอีกหนึ่งใบนะ The Death ค่ะ ดูซิเนี่ยถ้าเกิดเจอการเปลี่ยนแปลงหนักๆเกิดขึ้นเนี่ยคุณจะรับมือกับสถานการณ์นี้ยังไงนะคะจากความรู้ที่คุณได้เรียนรู้อย่างเข้มงวดเข้มแข็งของคุณน่ะและก็การรับผิดชอบหน้าที่ของคุณน่ะคุณจะฝ่าฟันไปได้มากน้อยแค่ไหนคุณจะใช้ความรู้ของคุณน่ะทดสอบสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้ดีแค่ไหนนะคะขออีกหนึ่งใบ คุณจะต้องประสบความสำเร็จด้วยตัวตนของคุณเท่านั้นกับ King of Pentacles ตอนนี้ค่ะโชคชะตานะคะได้นำเรื่องราวต่างๆทั้งความสุขนะคะทั้งความไม่สมหวังมาสู่คุณให้คุณได้เรียนรู้พัฒนาตื่นรู้ในกระบวนการของพลังงานของคุณนั่นเองค่ะคุณจะพบกับความสำเร็จอย่างแน่นอนด้วยความตั้งใจและด้วยความพยายามของคุณขอให้เชื่อมั่นในโชคชะตานะคะที่ส่งมอบเรื่องราวต่างๆมาให้กับคุณนั่นเองนะคะถ้าพลังงานตรงในตอนนี้นะคะเขียนคอมเมนต์ให้กับเรากดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้ด้วยนะคะ